สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับน้องเจนนี่แสนซนคนสวยอีกแล้วนะคะ จานดาราวันนี้นะคะ เหมือนน้องเจนนี่เลยค่ะเอ๊ะเหมือนยังไงน่ะเหรอคะก็ลูกครึ่งไทยกับฝรั่งไงคะ
เดี๋ยวก่อนหรือว่าพี่เขาว่าหนูหน้าบานเหมือนถาดพิซซ่าคะเนี่ย
ร้านโปรดอีกหนึ่งร้านค่ะ ชื่อร้าน Audrey นะคะ อยู่ทองหล่อนะคะ ก็เมนูที่ชอบก็มีหลายอย่างที่ชอบมากๆก็จะเป็นพิซซ่านะคะ พิซซ่าต้มยำค่ะ อร่อยมากสุดยอดค่ะ
ร้าน Audrey Cafe อยู่ทองหล่อซอย 11 ค่ะ เจนนี่อยู่กับคุณจริงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน Audrey เนี่ยนะคะ เห็นจัดร้านสวยงามแบบนี้เนี่ยนะคะ ทราบมาว่านอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้วนี่นะคะ ยังสามารถจัดเลี้ยงหรือว่าจัดงานแต่งงานได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็สามารถที่จะใช้บริการทางร้านเลยก็ได้ก็คุยกันก่อนเบื้องต้นอะนะคะว่าจะเป็นงานหมั้นหรือว่างานแต่งหรือเป็นงานสังสรรค์อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการจัดเลี้ยงห้อง private room แล้วก็มีบริการให้ค่ะ
พูดถึงจานดาราวันนี้บ้างดีกว่านะคะ ว่าพิซซ่าต้มยำเนี่ยนะคะ มีสูตรเด็ดอยู่ที่ตรงไหนคะ
สูตรเด็ดของเราก็เป็นที่ตัวแป้งอะนะคะเราใช้แผ่นแป้งเม็กซิกันทอดกรอบแล้วนำไปอบอีกทีหนึ่งก็ในส่วนของตัวซอสต้มยำอะค่ะเราค่อนข้างมีความเข้มข้นแล้วก็ตัวกุ้งที่ค่อนข้างเยอะอยู่ในตัวพิซซานะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ลูกค้าค่อนข้างสั่งเยอะสั่งบ่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะเมนูแปลกๆอย่างนี้เนี่ยนะคะ พลาดไม่ได้แล้วค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจริงมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปชิมกันเลยค่ะ พิซซ่าบางกรอบแต่มาแบบถูกปากคนไทยอย่างเราค่ะรสเด็ดเผ็ดมันจี๊ดจ๊าดด้วยเครื่องปรุงต้มยำ แต่ก็ยังคงความเป็นฝรั่งด้วยแป้งพิซซ่าและก็ชีสที่ใส่มาไม่อั้น ถูกใจคอฟิวชั่นจริงๆ เจนี่ confirm ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจนี่ต้องขอขอบคุณคุณจิน คุณออน และน้ำแร่ธรรมชาติ 100%ใหม่เจริญปุระมากๆค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับน้องเจนนี่แสนซนคนสวยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จานดังจานนั้นต้องจานดารา